หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจหมอดูชื่อดังเตือนหากโควิด -19 ระบาดรอบ2เศรษฐกิจโลกทรุดหนักรับมือภัยพิบัติใหญ่สถานการณ์ส่อบานปลายสู่สงครามโลกครั้งที่3หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจหมอดูชาวไทยมีชื่อเสียงจากการทำนายทายทักดวงเมืองและเหตุการณ์ทางการเมืองได้แสดงความคิดเห็นและโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวและห่วงสถานการณ์ภัยพิบัติเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งกำลังจะกลับมาระบาดอีกรอบและเกรงว่าจะรุนแรงกว่ารอบแรก โดยมีการโพสต์ข้อความว่าจงระวังมันจะกลับมาใหม่อีกรอบ ขอให้ทุกท่านพึงระวังภัยพิบัติจากเชื้อไวรัสโควิดมันจะกลับมาระบาดอีกรอบเกรงว่ามันจะรุนแรงกว่ารอบแรกโดยเฉพาะถ้าเปิดประเทศให้คนทุกชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวยิ่งน่าเป็นห่วงมากที่สุดถ้าช่วงนี้มีหน้ากากอนามัยราคาไม่แพงควรจะซื้อมาเก็บไว้รวมทั้งแอลกอฮอล์เจลล้างมือควรจะซื้อมากักตุนเอาไว้แต่ซื้อแต่พอเพียงเหลือให้คนอื่นได้ซื้อบ้างอย่าเหมาคนเดียวจนหมดร้านหมดห้างผมได้แต่ภาวนาขอให้ทางบริษัท CP รีบๆผลิตหน้ากากอนามัยออกมาวางจำหน่ายให้เร็วและมากที่สุดอยากให้วางขายตามห้างโลตัสแมคโครเซเว่นและตามปั๊มน้ำมันทั่วประเทศขายในราคายุติธรรมเพื่อป้องกันคนฉวยโอกาสขึ้นราคา เรื่องเศรษฐกิจคงไม่ต้องพูดถึงรู้ๆกันอยู่ว่าเป็นอย่างไรผมพูดเรื่องของเศรษฐกิจมาตั้งแต่ยังไม่มีเชื้อโควิดเฉพาะในประเทศไทยคาดว่าคงมีคนตกงานไม่น้อยกว่า 5-8 ล้านคนนักศึกษาจบใหม่ยังไม่นับถ้านับก็เพิ่มอีกหลายแสนคนที่ยังหางานทำไม่ได้ยกเว้นที่เรียนจบมาทางแพทย์เภสัชพยาบาลเท่านั้นที่มีงานรองรับอยู่ นับจากนี้เป็นต้นไปคนไทยอาจจะรวมไปถึงคนทั่วโลกจะใช้ชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิมมากเชื่อว่าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆคนจะค่อยๆหายไปไม่คึกคักเหมือนในอดีตร้านค้าต่างๆที่ค่าเช่าพื้นที่แพงจะทยอยออกจากห้างสรรพสินค้าและที่ไหนก็ตามที่ค่าเช่าแพงถ้าเจ้าของไม่ลดค่าเช่าให้ถูกลงผู้ค้าจะอยู่ไม่ได้ในที่สุดก็ต้องคืนพื้นที่ สงสารอพาร์ตเมนต์และโรงแรมหลายแห่งที่ขาดรายได้ไปเยอะโดยเฉพาะอพาร์ตเมนต์ที่เคยให้คนทำงานเช่าเมื่อบริษัทโรงงานหลายแห่งปลดคนงานออกคนเหล่านั้นก็ต้องกลับบ้านเกิดคนที่ซื้อคอนโดไว้หลายยูนิตปล่อยให้คนเช่าเมื่อไม่มีคนเช่าทีนี้แหละน่าสงสารเพราะจะผ่อนต่อได้หรือไม่จะขายก็ขายยากนอกจากจะยอมขายขาดทุนหรืออาจจะปล่อยให้ยึดคนที่ซื้อรถใหม่ไม่นานถ้าตกงานก็สาหัสเหมือนกัน ภัยพิบัติครั้งนี้สอนให้คนจำไปจนวันตาย ตราบใดที่ไม่มีเงินถุงเงินถังอยู่ในมือ อย่าชะล่าใจ อย่าใช้เงินมือเติบ อย่าใช้เงินในอนาคตเป็นอันขาด การมีหนี้เพราะความอยากโก้ อวดรวย อวดหรู เป็นความทุกข์แสนสาหัส เห็นบางคนพกบัตรเครดิตหลายใบหลายธนาคาร คงคิดว่าโก้ แต่คงเอาไว้กดหมุนเงินไปใช้ธนาคารนู้น กดเงินมาใช้ธนาคารนี้ มาเวลานี้คิดว่าบางคนคงจนตรอกจนมุมเข้าแล้ว เพราะหมดเครดิต ใครที่คิดจะซื้อรถใหม่ ขอให้ใจเย็นๆ อดใจรออีกนิด คาดว่ารถที่ค้างสต็อกอยู่จำนวนมาก คงจะลดกระหน่ำ summer sale คงจะมีการจัดรายการลดแหลกแจกแถมมากมาย ถ้าไม่เห่อรถรุ่นใหม่ที่กำลังจะออก ถึงจะมีรถรุ่นใหม่ออกมา ก็คิดว่าคงขายอืดเป็นเรือเกลือ เพราะคนไม่มีกำลังซื้อ คนตกงานอื้อ ชั่วโมงนี้คนที่ไม่ถูกออกจากงาน ก็ถือว่าบุญโข ถ้าจะถูกลดเงินเดือนลง 10-20% ยังต้องยอม ดีกว่าถูกเชิญออกจากงาน ขนาดอาชีพกัปตันเครื่องบิน แอร์โฮสเตส ที่ว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง มาชั่วโมงนี้อาการยังโคม่า สายการบินต่างๆ แห่ไปยื่นล้มละลายกันอื้อ การบินไทยเจ๊ง เพราะนักการเมืองใช่หรือไม่ นับประสาอะไรกับคนทำงานบริษัทโรงงานที่กำลังเผชิญมรสุมรอบด้าน การค้าก็เงียบเหงาราวป่าช้า การส่งออกก็ติดลบ การท่องเที่ยวก็หายไปเกลี้ยง คลับบาร์อาการหนักสาหัสที่สุด ขนาดกะอย่างแห้ง ใครดวงดีก็รอด ใครดวงซวยก็จอดสนิท สิทธิ์สายหน้า ใครที่มีลูกมีหลาน ขอให้พยายามส่งลูกหลาน เรียนภาษาอย่างน้อยให้ได้2ภาษา ไม่นับภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ หรือภาษาเยอรมัน ถ้าเป็นไปได้ให้ลูกหลานเรียนคอมพิวเตอร์ให้เก่งๆ เขียนโปรแกรมต่างๆได้ หรือเรียนทางด้านการแพทย์ ถ้าหัวเด็กรับได้ พยายามอย่าให้ลูกเรียนอาชีพทนายความ พยายามอย่าให้ลูกเข้าเป็นตำรวจ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวก ท่านเคยพูดว่าคนที่เป็นตำรวจ ทนาย อัยการ ศาล ข้าราชการ พระ ตกนรกมากที่สุด จริงหรือไม่จริง ใครสงสัยก็ตามไปถามหลวงพ่อเปลี่ยนดู แต่คงหาท่านไม่เจอ เพราะมนุษย์กิเลสมันพอกจนหนากว่าหนังแรด ภัยพิบัติที่จะเกิดรอบใหม่เร็วๆนี้ ถ้าไม่ใช่มาจากเชื้อโควิดกลายพันธุ์ ก็เกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติ ถ้าเป็นภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว สึนามิ มีสิทธิ์ที่จะรุนแรง แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าต้นเหตุเกิดมาจากประเทศไหน แต่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบตามไปด้วย ขอให้ทุกคนอย่าประมาท จงเตรียมตัวให้พร้อมกับภัยที่จะถึงตัว ผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าอีกไม่นานเงินหยวนจะเข้ามาแทนที่เงินดอลลาร์สหรัฐเงินดอลลาร์สหรัฐจะไร้ค่าสหรัฐพิมพ์ดอลลาร์ตามใจชอบโดยไม่มีทองในคลังแม้แต่สลึงเดียวเป็นทุนสำรองประเทศอีกหน่อยคงไม่นานเงินดอลลาร์คนจะไม่ยึดถืออีกต่อไปทั่วโลกจะหันมาใช้เงินหยวนซื้อขายแทนเงินดอลลาร์สหรัฐและคิดว่าสงครามโลกครั้งที่3คงต้องเกิดอย่างแน่นอนนับจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนจะปะทะรุนแรงยิ่งขึ้นทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกปั่นป่วนไปหมดและถ้าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้สมมุติว่าประชาชนชาวอเมริกันยังเลือกไอ้ทรัมป์บ้าคนนี้มาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2แต่คิดว่าคนอเมริกันคงไม่เอานายทรัมป์บ้าคนนี้แล้วถ้าสมมุติว่าไอ้ทรัมป์บ้าได้เป็นสมัยที่2คงได้ลุ้นสงครามโลกจะเกิดเร็วขึ้นกว่าที่คิดแต่ถึงอย่างไรช้าหรือเร็วสงครามโลกมันต้องเกิดแน่ๆและผมยังใช้คำเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอเมริการวมทั้งฝ่ายที่อยู่ฝั่งอเมริกาจะแพ้สงครามอย่างยับเยินเอาแค่ใกล้ๆนี้ก่อนเศรษฐกิจอเมริกาใกล้พังเต็มที่แล้วคงยืนได้อีกไม่นานก็ล้มครืน ประเทศจีนก็น่ากลัวตอนนี้จีนสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงไปหลายประเทศแต่ละประเทศที่จีนไปลงทุนจีนส่งคนของตนเข้าไปอยู่จำนวนมากเอาแค่ประเทศละ 50-100 ล้านคนอีกไม่นานประเทศนั้นๆก็จะถูกประชาชนชาวจีนกลืนกินไปหมดพลเมืองแต่ละประเทศแต่งงานมีลูกกับชาวจีนก็จะกลายเป็นคนจีนไปโดยอัตโนมัติประชาชนจีนอำเภอหนึ่งมีประชากรมากกว่าคนไทยทั้งประเทศลองคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่แต่ผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ประเทศจีนจะครอบงำประเทศอื่นๆได้อย่างง่ายดายในไม่ช้านี้ไม่นานเกินรอคอยดูแล้วกันเอวังด้วยประการฉะนี้แล ปฏิกิริยาเดือดระอุบ่งบอกกระแสรัฐบาล หูอื้อไปตามๆกันทางผู้บริหารประเทศสบคและผู้นำกองทัพกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในกรณีของฐานอียิปต์และเด็กในคณะทูตที่ติดเชื้อโควิดแต่ไม่มีการควบคุมอันเนื่องจากข้อยกเว้นเป็นกรณีพิเศษให้กับคนต่างชาติบางกลุ่มผลก็คือเศรษฐกิจของจังหวัดระยองสว่าจะพังอีกรอบโรงเรียนต้องปิดกันระนาวโรงแรมห้างสรรพสินค้ากระทบไปหมดความหวังของคนระยองในการฟื้นเศรษฐกิจเตรียมรับ4วันหยุดยาวปลายเดือนนี้ในฐานะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญเป็นอันสลายไปในพริบตารวมทั้งในกทม.เองก็มีผลกระทบต่อหลายสถานที่โรงเรียนบางแห่งก็ต้องปิดตามไปด้วยอย่างนี้แล้วจะไม่ให้ประชาชนสวดกันกระหึ่มได้อย่างไรในเมื่อก่อนหน้านี้รัฐบาลและสบค.
ออกมาขู่ประชาชนทุกวัน อย่ากาดตกสถานที่ไหนซึ่งได้รับการคลายล็อกแล้วปล่อยให้เกิดการระบาดอีกจะต้องโดนลงโทษสถานหนักที่นี้ความผิดพลาดครั้งเกิดจากความละหลวมของฝ่ายรัฐบาลเองแล้วจะไม่ให้มีคำถามจากประชาชนอื้ออึงไปทั่วทั้งเมืองได้อย่างไรรวมทั้งต้องถามกันว่าแล้วใครจะรับผิดชอบในกรณีนี้จะต้องโดนปิดดังเช่นที่ขู่สถานบันเทิงเสียงเข้มใส่ร้านรวงต่างๆหรือไม่ ไม่เท่านั้นยังเกิดคำถามไปถึงพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินที่ยังไม่ยอมเลิกอีกด้วยถามว่ามีพรก.นี้แล้วทำไมคุมโควิดทหารอียิปต์และลูกทูตไม่ได้แล้วจะมีต่อไปเพื่ออะไร ขณะเดียวกันมีเสียงเตือนจากคนในภาคธุรกิจเอกชนด้วยความห่วงใยว่ารัฐบาลและสบค.ซึ่งตกอยู่ในท่ามกลางแรงกดดันถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอ่วมอรไทยในโลกโซเชียลอย่าได้เอากรณีทหารอียิปต์และลูกทูตนี้ไปสู่มาตรการเวียงแหล็อกดาวน์วงกว้างจนกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมธุรกิจการค้าที่เพิ่งได้เริ่มและได้หายใจหายคออย่าโดนปิดกันระนาวอีกประเทศได้เจ๊งกันหนักแน่หรือแม้แต่กรณีพรกฉุกเฉินที่เป็นอุปสรรคต่อบรรยากาศเสรีภาพและต่อการฟื้นเศรษฐกิจก็น่าเป็นห่วงว่ารัฐบาลจะเอาข้ออ้างเหตุล่าสุดนี้มาใช้ขยายการใช้พรก.ออกไปอีกโดยรวมแล้วสิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนักจากเหตุต่างชาติ2รายนี้ก็คือที่เชื่อมั่นว่าประชาชนปลื้มอกปลื้มใจในฝีมือรัฐบาลแต่ปฏิกิริยาล่าสุดจะเห็นได้ว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่จากนี้ไปจะตัดสินใจแก้ปัญหาหรือบริหารสถานการณ์อย่างไรถ้าไม่เข้าตาชาวบ้านจะมีแรงต้านหนักหน่วงทันที